เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว One Punch Man The Strongest อีกครั้งหนึ่งนะครับมาใช่แล้วครับผม ใช่แล้วครับผมแน่นะครับ อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะฮะ สี่สิบแปดล้านห้าแสนสองหมื่นหกพันห้าสิบ ห้าสิบ เสียงหาย ห้าสิบ นะฮะ เออ สี่สิบแปดล้านแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็ได้ทำการจัดตัวมาอย่างที่เพื่อนๆอยากจะเห็นกันถามว่าตอนนี้พี่บัดดี้อ่ะพลังเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ สี่สิบแปด ล้านกว่าๆนะครับ ผม ห้าแสน เกือบเกือบ สี่สิบเก้า ล้านแล้วนะครับ ก็เตรียมตัวที่จะทำให้ถึง ห้าสิบ ล้านให้ได้ในเร็วๆนี้ละกัน แต่ว่าเดี๋ยวหน้ากากหวานเข้ามาทีมหลักคงไม่น่าจะถึง สี่สิบแปด ล้านแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอัพในพวกส่วน rune ส่วนอะไรไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ตัวหลักๆเราก็จะ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะเพิ่มจากส่วนนั้นละกันนะฮะ ยังจะเป็นส่วนที่เป็นอยู่ในคอของเกียโรอยู่นะครับนะ อยู่ในคอของเกียโรอันนี้อยู่นะครับ ตัว สี่สิบแปด ล้านนะฮะ เออ แล้วก็มาเดี๋ยวเรามาดูกันแบบคร่าวๆก่อนละกันนะครับ เพราะตอนนี้เรากะว่าเดี๋ยวเราจะมาอธิบายให้ละเอียดอีกทีหนึ่งในอ่าห้าสิบ ล้านเลยทีเดียวนะฮะ ฉลองครบ ห้าสิบ ล้านกันไปเลยทีเดียวเลยนะครับ มากันที่ตัวแรกนะครับ จีนอตคุงของเรานะฮะ จีนอตร่างสองของเรานะครับหกดาวเหลืองนะฮะ ห้าดาวม่วงนะครับ แล้วก็บวกสามนะครับ ตอนนี้พลังของจีนอตคุงของเราก็อยู่ที่ แปดล้านสี่ ห้าหมื่นแปดสี่ สามสี่ แม่สี่เยอะเหลือเกิน <laughs> นะ แล้วก็พลังโจมตีอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ด นะครับผม เอช พี อยู่ที่ แปดล้านห้า นะ แต่ว่ายังไม่ใช่ตัวที่ เอช พี เยอะที่สุดของทีมผมนะฮะ คงรู้กันอยู่นะฮะว่า แปด เอช พี ที่เยอะที่สุดของทีมผมคือใครนะ เอช พี อยู่ที่ แปดล้านห้า นะครับ อันนี้เป็นสายที่อัพ status อัพอะไรเต็มหมดเลย คือโจมตี damage ล้วนๆนะฮะ ความเร็วเลยไม่มีนะครับ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเราเตรียมของด้วยทำหวานแล้วจะเป็นความเร็วปุ๊ดป๊าดปุ๊ดปุ๊ดอัพพันขวาแน่นอน มีแน่นอนนะ แล้วก็อัตรา critical อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ damage crit อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ อันนี้คือจีนอตคุงของเราอ่า ต่อไปนี่เลยนะครับผม แปด ล้านตัวที่สอง แปดล้านสาม นั่นก็คือคุณ Watchdog Man หมาเฝ้าบ้านแมนแมนของเรานี่เองนะครับ ห้าดาวเหลืองนะครับ แล้วก็ สี่ ดาวม่วงนะ เดี๋ยวรออาวุธมันเข้ามา น่าจะเดือนหน้าป่ะ หรือว่าอีก อีกเดือนหนึ่งนะครับ ก็น่าจะอัพพลังมันขึ้นไปได้อีกเยอะขึ้นเลยนะครับ ก็น่าจะถึง ห้าสิบ ล้านภายในรอบนั้นแหละนะ ส่วนพลังตอนนี้อยู่ที่ แปดล้านสามนะครับ สามหมื่นหกพันหกสิบ นะ นี่เลย แล้วเลือดที่ว่าเยอะที่สุดก็คือนี่เลยนะครับผม พลังโจมตีอยู่ที่ สามแสนหก นะครับผม เอช พี อยู่เอาไปเลย เก้าล้านหนึ่ง มา ตีกันให้เข้านะ ตีกันให้แบบครบรอบไปเลย สิบ รอบนะ เราจะยืนอยู่เฝ้าบ้านจนหยดสุดท้ายนะฮะ ความเร็วที่ ห้า ล้าน เออทุย ห้าร้อยหก นะครับผม อัตราเข้าอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ damage crit อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าส สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อัตราต้านทานอยู่ที่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คืออ่ามาฟาบาแมนของเรานะครับเซตก็นะเลือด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 เอาไปเลยเอาเลือดกันไปเลยอ่าเมื่อกี้ลืมดูจีนอสนะครับจีนอสตอนนี้เราก็เป็นเซตนักโทษนะเป็นยังไงครับเพื่อนๆนักโทษล้วนๆนักโทษประหารจะขอยิงเธอก่อนตายน่านะนักโทษล้วนๆแล้วก็ เอช พี Hp% หมดเลยน่านะครับจะเพราะว่าหา เอช พี Damage คิไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไป test กันด้วยเดี๋ยวเราจะไป test damage กันด้วยนะครับของ G Not หลังจากที่ใส่เซตนักโทษแล้วมี option พิเศษเพิ่มนะครับนั่นคือกระตุ้น cri เพิ่มทันที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ damage ทุกประเภทนะเดี๋ยวเราไปดูกันด้วยว่าพลังจะทำได้เท่าไหร่นะครับส่วนการ์ด buff เราเป็นการ์ด buff อ่า เอช พี ตัวเพิ่มอัตรา damage ธรรมดานะเราจะไม่มีการ์ด buff อ่า cri นะครับเพราะตอนนั้นผมไม่ได้เลือกการ์ด buff cri นะครับตอนที่มันมีแพ็คเข้ามาผมไปเลือกเศษแดงสามสิบเศษเพื่อที่จะมาทำทัตสึมากิเจ็ดดาวนะครับเราก็เลยอาจจะไม่มี cri ในตรงส่วนนั้นไปนะครับนี่นะฮะเซตนักโทษเดี๋ยวเราจะไป test กันวันนี้เดี๋ยวเราจะไป test กันหลายแบบเลยนะครับ มาถึงตัวที่สามที่แปดล้านนะครับผมนั่นก็คือกาโร่คุงนะครับลูกรักตัวแรกของเรานะครับเป็นตัวแบกตัวแรกนะครับหลังจากด้วงดินะด้วงนี่คือตัวแบกของเราตัวแรกนะครับกาโร่นะครับหกดาวเหลืองห้าดาวม่วงนะครับ กรอบแดงบวกสองนะครับผมพลังตอนนี้อยู่ที่แปดล้านหนึ่ง นะ สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบเก้า นะครับอ่าพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านสามนะครับผมแล้วก็ เอช พี อยู่ที่สามล้านห้าอัตรา critical อยู่ที่หกสิบเจ็ดนะครับ damage cri อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะเพราะว่าเรา ใส่โจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่าพลังมันจะพุ่งขึ้นสูงกว่าพวกอัตรา critical แล้วก็ damage cri นะครับผมได้ทดลองแล้วนะอันนี้เราก็เปอร์เซ็นต์ล้วนๆนะครับเปอร์เซ็นต์ล้วนๆไปนะครับสับเข้าไปให้หน้าแหกกันไปเลยนะครับแปดล้านตัวที่สามของเรานะ ใกล้ๆแปดล้านนะครับนี่มันก็มันก็จะแปดล้านอยู่แล้วนะ เออยุงนะครับนะ Mosquito Girl นะครับกรอบแดงบวกสอง หกดาวเหลืองนะฮะห้าดาวม่วงอีกเหมือนกันนะครับผมพลังอยู่ที่เจ็ดล้านเก้า หกหมื่นสองร้อยสามสิบแปดอีกจี๊ดหนึ่งก็จะแปดล้านแล้วนะเร็วๆนี้เร็วนี้นะครับส่วนพลังโจมตีนะครับผมอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับผมกับอีก เจ็ดหมื่น นะ เอช พี อยู่ที่สามล้านสามอัตรา critical เอาไปเลย เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ damage cri อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะเพราะว่าเซตอุปกรณ์ของเรานะครับของเจ้ายุงตัวนี้นะฮะข้างบนเป็นอัตรา critical นะฮะมันก็เลยไม่สามารถทำให้ถึงแปดล้านได้แต่ก็ไม่เป็นไรเราเน้นคีเอาไปแชะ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 นะครับไล่โจมตีของมันนะเพราะว่าถ้าเป็น อ่าโจมตีเปอร์เซ็นต์เนี่ยหมดแล้วนะครับหมดเกลี้ยงเลยทั้งเนื้อทั้งตัวหมดแล้วนะครับตัวเสื้อนะครับ นะก็เลยได้อยู่ที่ประมาณนี้นะครับเจ็ดล้านเก้าใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับตัวต่อไปอีกนิดหนึ่งเหมือนกันอีกนิดเดียวนะฮะลูกรักคนล่าสุดของเรานอนทัตซึมากินะฮะบวกสามกรอบแดงบวกสามนะเจ็ดดาวกันไปเลยเจ็ดดาวเหลืองแล้วก็สี่ดาวม่วงนะฮะนะพลังอยู่ที่เจ็ดล้านแปด นะ ห้าหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด อ่าแหม่ กำลังจะปั้นปั้นเธอไปเรื่อยๆปั้นเธอไปเรื่อยๆเลยนะครับนะแล้วก็ค่าพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านสองนะครับ ห้าหมื่น Hp อยู่ที่สามล้านเก้าจะสี่ล้านแล้วนะอึดอยู่เหมือนกันอึดอยู่เหมือนกันนะฮะความเร็วห้าร้อยแปดอัตรา critical สี่สิบสามนะครับ damage cri อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าห้า นะฮะที่อัตรา critical เราน้อยกว่าตัวอื่นเลยเพราะว่านะครับผมอ่าไม่เน้นอัตรา critical เลยที่จริงอยากจะหาแม่นยำด้วยแต่ว่าอ่าหายังหาไม่ได้นะครับตอนนี้ก็เลยมีอัตราเข้าแค่อันเดียวนะฮะแล้วก็พลังโจมตี เพราะว่าน้องทัศนี่นะครับ damage ต่อเนื่องมาจากพลังโจมตีดังนั้นผมหาพลังโจมตีอย่างเดียวเลยนะพลังโจมตีล้วนๆเลย นะครับตรงนี้ก็เป็นโบนัส speed นะครับโบนัสต่อสู้แต่พลังโจมตีไม่มีแต่เดี๋ยวก็เราจะเปลี่ยนเป็นสายต่อสู้แล้วไงเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นโบนัสต่อสู้แล้วก็จะหาโจมตี นะฮะแล้วก็ การ์ดนี้ก็จะเป็นอัตรา damage นะครับเดี๋ยวจะรีใหม่นะครับจะหาเป็นโจมตีนะจะหาโจมตีแต่เดี๋ยวจะล็อก E อัตรา damage สองอันนี้เอาไว้นะฮะแล้วก็จะหาอัตรา พลังโจมตีพลังโจมตีนะครับล้วนๆเพื่อมาเพิ่มในการบึ้มนะฮะของ สนามพลังของทัตสึมากิของเราอ่านะครับนอนของเรานี่เองนะครับ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือคอของเรานั่นเองนะครับอ่าก็คือเกียโรนั่นเองนะครับผมเกียโรเกียโรเกียโรลูกโตโตหวานหวานนะฮะลูกคอก็มานะนะครับเจ้าปีศาจเกียโรเกียโรของเรานะครับห้าดาวม่วงนะครับแล้วก็ห้าดาวเหลืองห้าดาวม่วงเป๊ะๆเลยนะครับทับกันไปเลยนะแล้วก็พลังอยู่ที่เจ็ดล้านหกนะครับผมเนื่องจากนะฮะเนื่องจากการจะอัพพลังเกียโรให้สูงเนี่ยอ่าผมลองอัพเป็นสาย Hp แล้วนะมันจะได้อยู่ที่เจ็ดล้านประมาณเจ็ดล้านสอง เจ็ดล้านสามนะครับแต่ว่านะครับเหมือนว่าเจ้าเกียโรเกียโรนี่แหละมันถูกกำหนดให้มันเป็นสายสายโจมตีนะสายโจมตีนะครับผมก็เลยนะฮะใส่เป็น อ่าค่าพลังโจมตีหมดเลยอ่าดูดิพลังขึ้นปรูดเลยนะฮะค่าพลังโจมตีหมดเลยนะแล้วก็การ์ด buff ก็เป็นนี่เลยพลังโจมตีพลังโจมตีพลังโจมตีมันก็เลยขึ้นปูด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 ขึ้นมาเลยนะฮะในส่วนของ ค่าพลังโจมตีอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งเลยนะ Hp อยู่ที่สามล้านหนึ่งนะครับถ้าเป็นสาย อ่า Hp นะถ้าเป็นสาย Hp เกียโรของผมนี่จะ Hp อยู่ที่ราวๆห้าล้านกว่าห้าล้านกว่าเกือบเกือบหกล้านนะครับก็ แต่ว่าเราจะมาดันค่าพลังไงนะฮะตอนนี้อยากรู้ที่เพื่อนถามมาว่าอยากรู้ตอนนี้พลังไปถึงไหนแล้วก็เราก็เลยต้องใส่เป็นสายโจมตีมาซึ่งมันตรงกับของมันอยู่นะเพราะมันมันน่าจะเป็นสายโจมตีกันอยู่นะฮะก็ประมาณนี้เอาละครับนี่ก็คือนะครับโฉมหน้าของทีมของเรานะครับสี่สิบแปดล้านตอนนี้นะฮะซึ่งจะเป็นทีมหลักที่เราจะทำการอัพพลังให้ถึงห้าสิบล้านก็จะเป็นอันนี้นะครับเพราะว่าถ้าหวานเข้ามาเนี่ยไม่มีทางเลยนะครับเพื่อนๆที่เราจะดันพลังเขาให้มาถึงเจ็ดล้านอะไรแบบนี้ในในชั่วแป๊บเดียวนะครับซึ่งเพราะว่าหวานเป็นตัวที่เราจะนำมาใช้ แต่ยังไงก็ต้องเอามาลงนะครับสำหรับ meta คอปู่บัมที่กำลังจะเข้ามาเพื่อที่หวานจะทำการ boost speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกันนะครับเพื่อได้โจมตีก่อนแล้วเราก็จะได้เปลี่ยนสายเป็นสายโจมตีเน้นๆไปเลยนะ เรียบร้อยนะครับในการแนะนำตัวนะฮะทีมของเราที่ตอนนี้พลังอยู่ที่สี่สิบแปดล้านนะครับผมตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยโดยการ test damage ของ G-Not ของเรานะฮะที่ได้ทำการใส่เซตนักโทษ Hp เปอร์เซ็นต์ล้วนๆทั้งหมดแล้วแล้วก็ได้ค่าเอฟเฟกของ Cri มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะรุนแรงแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปเลยนะครับแต่นอนแรกเราต้องเปลี่ยนตัวก่อน นะฮะเจ้าเด็กน้อยเข้ามาเจ้าเด็กน้อยเข้ามานะครับจีนอตยืนตรงนี้แล้วกันนะครับเกียร์โลต้องมีหมาต้องมีเพิ่มเลือดนะฮะแล้วก็แล้วก็แล้วก็ใส่อะไรอ่าเดี๋ยวเราใส่กันที่ชุดนี้ก่อนนะครับชุดนี้นะฮะนั่นก็คือนะครับชุดป้าบเข้าไปนะฮะราชาน่านฟ้านะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเราจะ test แบบนี้ก่อนเราจะ test แบบโดยเราไม่ใช้โกริบาร์ก่อนนะฮะมีเพื่อนๆถามมาว่าโกริบาร์เนี่ยนะฮะมันจะเพิ่ม boost damage ในการโจมตีได้เยอะไหมนะครับเพราะมันนับรวมของพลังโจมตี damage ต่อเนื่องมาในของส่วนที่จีนอตโจมตีไปด้วยนะเดี๋ยวเรามาลองโดยใส่วัคซีนแมนเข้าไปแบม นี่นะฮะเราใช้คอเกียโรอันนี้นะไปทดลองก่อนนะครับว่ารอบแรกนะครับ จีนอตเวอร์ชัน เซตนักโทษนะครับ Hp เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีโกริบาร์ค่าพลังโจมตีของระเบิดปืนจักรกลจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。
組織によって作られた鬼神なり。螺旋焼却砲。
この天空王についてこい。
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。
組織によって作られた鬼神なり。螺旋焼却砲。この天空王についてこい。
เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับการ test นะครับค่าพลังโจมตีของระเบิดปืนจักรกลของ G-North ของเรานะในชุดนะที่ไม่มีโกริบาร์อยู่ก็จะทำมาได้อยู่ที่ราวหนึ่งร้อยสิบกว่าล้านนะครับ max เมื่อกี้เท่าที่ทดลองมาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านนะฮะของเพียวๆของตัวที่ไม่มีโกริบาร์อ่ะเดี๋ยวต่อจากอันนี้เลย test รอบที่สองเลยนะฮะ test รอบที่สองเราจะเอาโกริบาร์เข้าไปใส่นะนะครับเพื่อ boost damage ขึ้นไปอีกเราจะเอาโกริบัสเข้าไปใส่บัมเข้าให้นะฮะเพื่อจะทำการเพิ่ม damage ในพลังโจมตีของ G-North ของเราอ่ะเดี๋ยวรอบนี้มีโกริบัสแล้วจะทำได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
俺様のアシッドブレスで溶けてなくなるがいい。
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。
組織によって作られた鬼神なり。
俺様のアシッドブレスで溶けてなくなるがいい。俺様のアシッドブレスで溶けてなくなるがいい。
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。
組織によって作られた鬼神なり。螺旋焼却砲。
นั่นแหละครับเพื่อนๆนะฮะโหเป็นยังไง พลังโจมตีนะครับของจีนอสเราหลังมีโกริบาสเข้ามาแล้วนะครับ boost ขึ้นไปถึงเลยนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับสองรอบเลยนะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านที่ผมลอง test ดูแล้วตัว max สุดมันจะประมาณนี้แต่ว่ามันก็ยังมีติดติดนิดๆหน่อยๆคือแบบอ่าขี้ไม่ครบหรือว่าอ่ายุงไม่ตายนะฮะที่เราได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดล้านและยุงยังติดไม่ย่อท้อผมคิดว่ารอบนั้นถ้ายุงตายลงไปนะฮะน่าจะเอาใบก้อนฉีดนะถ้ายุงตายลงไปตอนนั้นเนี่ยน่าจะถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าล้านหรืออาจจะบึ้มไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบล้านก็ได้นะฮะก็ประมาณนี้เลยนี่ครับถ้าเอาโกริบาเข้ามามันก็จะ boost damage เพิ่มขึ้นนะครับในค่าพลังรวมของพลังโจมตีของอ่าระเบิดปืนจักรกลของจีนอสของเรานะครับเดี๋ยวเราไป test กันอันต่อไปเลย เอาละครับ test รอบสุดท้ายนะครับ มีเพื่อนๆถามมาว่า ถามมาว่าพี่ครับถ้ามี HP Damage Cri มาแทน Hp% อีกอันหนึ่งเนี่ย มันจะทำ damage ได้มากกว่าไหมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกัน แต่ก็ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ตัว เซตนักโทษของผมเนี่ยนะครับ กางเกงเนี่ยนะฮะ ตัวที่เป็น option สีทองเนี่ย ไม่มี damage Cri เออ นี่แหละ นี่แหละปัญหานะครับ มันไม่มี damage Cri นะครับ ในส่วนของกางเกง อันนี้นะฮะ นี่แหละนะครับ มันจะมีแต่โจมตี damage Cri นะครับ ซึ่ง เราอ่าถ้าเราเอาโจมตี damage Cri ขึ้นมาแทนเนี่ย ค่าพลังโจมตีมันจะน้อยน้อยลงนะครับ เพราะว่าอ่าจีนอสเนี่ย ถ้าไม่ตาย ulti ของมันเนี่ยค่าพลังโจมตีมันขึ้นอยู่กับเลือดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าถ้า damage Cri เนี่ยขึ้นมาเพิ่มเนี่ย เราจะ boost ได้ไปถึงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะฮะค่า damage Cri ของเรานะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะลองอ่ะเดี๋ยวเราใส่เป็นเซตนักโทษ damage Cri แต่ว่าผมขออนุญาตนะฮะเป็น สีม่วงแล้วกัน นะครับ ผมคิดว่าสีม่วงเนี่ยมันน่าจะได้มากกว่านะครับเพราะว่าเรามีของ HP แล้วก็มี damage Cri ด้วย แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เป็น แถม damage Cri ขึ้นมาอีกนะครับ วับวับแวมแวมของผมอยู่ไหนเนี่ยไอที่กระพริบกระพริบ อ่ากระพริบกระพริบกระพริบนี่นะฮะนี่นะครับเพื่อนมี HP damage Cri นะครับโจมตีแล้วก็มี HP เข้ามาช่วยอีกหน่อยหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวเราเอานี้เข้ามาแทน นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา boost นะครับ มาทำการอัพ damage Cri กันมาเพื่อเพื่อนๆเลยเพื่อนๆโอ้โหผมนี่นะ จะบอกให้เนี่ยผมทำการ มา test ให้เพื่อนๆนะรีเพชรไปนี่เกือบหมื่นแล้วนะ เกือบหมื่นเพชรแล้วนะรีไปรีมารีมารีไป ไอ้ปัญหาเรื่องเพชรไม่เท่าไหร่ ปัญหาคือผมจำไม่ได้ว่าของใครอันไหน เออ นี่แหละปัญหาลืมทุกทีเลยเวลาจะมา เวลาจะมากลับมาทำให้เป็นสาย speed แบบเดิมเพื่อจะเอาไปตี guild war เนี่ยผมลืมทุกทีนะครับไปเดี๋ยวเราอัพที่ดาวนะ แต่ว่าสีม่วงมันก็จะอัพค่า damage น้อยกว่านะฮะน้อยกว่าสีทองอยู่แล้วนะครับ แน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะขึ้นไปถึงประมาณถ้าเป็นสีทอง damage Cri จะอยู่ที่ สามสิบ max นะฮะในหกดาว ถ้าเป็นสีม่วงน่าจะอยู่ราว ยี่สิบสี่ นะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะอันนี้ ยี่สิบสามแล้วงั้นอยู่ ยี่สิบหกป่ะบรึม เท่าไหร่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัพตรงนี้กัน โอ้โห นี่ผมชอบมากเลยที่มันให้ไอ้ตรงนี้มา ไม่รู้ว่ามานานยังนะ หรือว่าผมเพิ่งเห็นก็ไม่รู้เนี่ย ตีบวกห้าครั้งเนี่ย ชอบมากเลยนะครับ เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะ นิ้วไม่ล็อกแล้วนะครับ ไป ไป นะ อ่ะ ไปที่ นี่อีกทีหนึ่งบึ๊บ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เอาให้ครบครบอ่ะอันนี้ด้วย หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เอาให้ครบครบนะครับ นี่ ก็ จะเหลือนี่นะฮะ damage Cri ขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดเก้าห้า แต่ว่า HP เหลืออยู่เจ็ดล้านเก้านะครับ จากแปดล้านหกป่ะ จากแปดล้านห้า แปดล้านหกนะครับหล่นหล่นลงมาเยอะอยู่เหมือนกัน หล่นลงมาเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าได้ damage Cri ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะ จาก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ไปเดี๋ยวเราไป test จีนอสแบบนี้นะครับ เวอร์ชัน damage Cri ดูว่าจะสามารถทำนะ damage ไปได้ถึงเท่าไหร่ เราใส่เซตนี้เซตเดิมเลยนะ เราใส่เซตนี้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำ damage ได้เท่าไหร่ครับ ในเวอร์ชัน damage Cri
俺様のアシッドブレスで溶けてなくなるがいい。
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。
組織によって作られた鬼神なり。螺旋焼却砲。俺様のアシッドブレスで溶けてなくなるがいい。
次は頭取ってあげる。
不愉快、消えて。
組織によって作られた鬼神なり。螺旋焼却砲。
และนี่นะครับก็คือนะครับเจ้าพลังค่าพลังโจมตีของ Genos ในเวอร์ชัน damage cri นะครับในเซตนักโทษของเรา อ่าก็จะอยู่ที่ราวหนึ่งร้อยหกล้านหนึ่งร้อยเจ็ดล้านนะฮะไปอาจจะมากสุดก็ประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านต้นๆนะครับก็ค่าพลังจะน้อยกว่านะกว่าตัว เอช พี Hp% ที่เราได้ test เข้ามานะครับเพราะว่ายังไงตัว Genos เนี่ยนะฮะค่าพลังโจมตีโจมตี ulti ของมันเนี่ยก็เป็น มาจาก เอช พี ของมันล้วนๆอยู่แล้วนะครับผมก็จะได้ค่าพลัง เอช พี นี่แหละมาทำให้ค่าพลังโจมตีของมันเนี่ยสูงนะครับก็ยังไงก็ผมคิดที่คิดว่าตอนนี้ เอช พี น่าจะดีกว่าแต่นะครับแต่นะครับยังไม่ชัวร์เพราะว่าเรายังไม่มี อ่า เอช พี Damage Crit ที่เป็นสีทองก็เลยยังไม่รู้ว่ามันอาจจะสามารถ boost ได้รุนแรงกว่า เอช พี Hp% หรือเปล่า นะฮะอันนี้ก็คืออ่าพลังของ Genos คุงของเรานะครับในเวอร์ชั่นทั้งสามแบบที่เรามา test ให้เพื่อนๆดูไปนะครับ เอาละครับก่อนจากกันนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับไหนๆเราก็จะมาเราเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนในเซตอุปกรณ์นี้กลายเป็น speed แล้วนะครับผมเรามาทดสอบนะฮะใน arena ลานประลองกันสักหน่อยดีกว่าว่านะครับทีมแบบเน้นๆแน่นๆนี่เลยนะฮะค่าพลังโจมตีล้วนๆไม่มี speed กันเลยนะทีนี้ดูซิว่าเราจะทนนะฮะจะทนเขาโจมตีมาจนอยู่รอดไปถึงเราได้ปล่อยพลังสวนกลับไปหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามา test กับคุณอันดับสองคุณเซียวนี้เลยแล้วกันนะฮะ เอาละครับลุยครับโอ้โหตอนนี้นะครับความเร็วของเขานำเราอยู่สองตัวนะตอนนี้เราเป็น <laughs> โอ้โหเป็นเอ้ยแต่เราเป็นสายเฮดแบบโจมตีล้วนๆแต่เราก็ยังอยู่อันดับอ่าสามสี่รองจากเขาแค่สองตัวนั้นเพื่อนบึบเข้ามา ทนไว้ลูกทนไว้ลูกเฮ้ยอย่าทำน้องทัดยังอยู่ยังไม่ติดยอท้ออยู่สวนกลับไปนะครับกาโร่โอ้โหเป็นไงกาโร่สายโจมตีขวดไปทีแทบหลับนะฮะแล้วก็โดนบาบเข้ามาให้แต่ว่าดูหมาเราก่อนนะครับหมาเราเลือดแทบไม่ลดเลยครับแต่เกียร์โลเราไปซะแล้วกาโร่เราสวนไปหนึ่งทีนะครับทีนี้มาถึงตาน้องทัดเรามั่งนะครับบึบเข้าไปฟึบเข้าไปที่สิบห้าล้านนะครับเมลสกาดเขานอนไปแล้วนะครับยุงเราตบหมาไปหนึ่งทีแต่ยังไม่ตายนะครับแล้วก็โดนตาหมาเรามั่ง ตึบเข้าไปนี่เกียร์โลเขาไปมั่งเหมือนกันแล้วก็ซ้ำไปที่หมาไม่ย่อท้อไปสองรอบแล้วนะไม่ย่อท้อไปสองรอบแล้วนะแล้วก็โดนยุงของเขาครับเข้ามาแซมนะฮะที่ใครเนี่ยตัวหลังผมคือใครตัวหลังคือ ไปแล้วเหรอกาโร่เหรอฮะกาโร่ไปแล้วใช่ไหมฮะเรียบร้อยไปแล้วนะครับผมมาทีเนี้ยถึงตาจีเนาะไม่มีลูกไฟยิง <laughs> แล้วเราจะอยู่รอดไหมวันนี้นะครับมาอย่าเพิ่งตายยุงทนไว้ก่อนลูกทนไว้ก่อนลูกจีนอตเข้ามาอีกแล้วเพื่อนๆจีนอตเข้ามาอีกแล้ว อือหือตานี้น้องทัดผมไปแน่นอนนะครับระเบิดปืนจักรกลเขายิงเข้ามาปุ้ม มาที่เท่าไหร่ยี่สิบสี่ล้านเอ้ยทัดเอ้ยลูกโอ้โหตายละทีนี้นะครับตามมาเฝ้าบ้านแมนเราใส่ไปดิเลือดเก้าล้านค่าประจมค่าโจมตีเท่าไหร่ดูไว้ด้วยดูไว้ด้วยนะครับผมยังดูไม่ทันเออเพื่อนๆดูให้ด้วยนะครับผมแล้วก็มาทีนี้แหละจีนอสเราได้ยิงสักทีนะครับโหลูกน่าสงสารเหลือเกินลูกได้ยินแบบเลือดครึ่งหลอดไปที่สิบสองล้านนะครับผมมาทีนี้เหลือสองต่อสอง แต่ผมแน่ใจว่าเอาอยู่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าหมาเราเนี่ยแบบ อึดโคตรๆนะฮะดูดิดูดิ มันยังไม่ติดไม่ย่อท้อเลยนะเนี่ยดูหมาผมดินะครับแฟดทะลุเข้าไปสองตัว บ้าไปที่ห้าล้านยุงยังไม่ตายนะครับแล้วก็ยุงมาใส่จีนอสผมอีกแล้ว บ้าเข้าไป หกล้านจีนอสมีไม่ย่อท้อสองครั้งลุกขึ้นมายิงอีกที ยุงตายตายไปเถอะยุง บัมใบก้อน เรียบร้อยทั้งคู่ ยิงทีเดียวเสียวทั้งคู่อ่าเรียบร้อยนะครับผมยังชนะได้นะครับผมโอ้โหหมาเรานี่คือตัวแบกเลยนะ เป็นอันจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะโหเมื่อกี้ไปลุยลานประลองมามีเสียวนะผมแต่ว่าหมาเราเลือดเก้าล้านมันเพื่อนแบบยังไม่ติดไม่ย่อท้อสักครั้งเลยหรือเปล่าเฮ้อหรือว่าเราลืมดูเออไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ยังไงนะครับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะกด subscribe นะและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวเรากันเจอกันอีกทีในคลิปหน้าน่าจะเป็นนุ้งหวานเลยดีกว่านะครับหรือว่าอาจจะเป็นคอสตูมของหวานร่างสองที่จะเข้ามาเร็วๆนี้อ่ะน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหรือว่าถ้าไม่งั้นก็นู่นเลยนะฮะการสุ่มหน้ากากหวานร่างสองที่จะเข้ามานะฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า